วันนี้มาขายรุ่น M กันนะครับ M8540 นะกับ M95 นะ เริ่มต้นที่ 370,000 บาทนะครับสำหรับ M85 และ 95 นะครับอ่ะเอาคันไหนดี เอาคันถูกสุดหรือเอาคันนี้ เอาคันนี้ก่อนก็ได้เนาะจอดวิดีโอมันมาตรงนี้พอดีนะครับอ่ะคันนี้ 570,000 บาทนะครับ 570,000 บาทนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สีมีซีดตามอายุเขานะครับยางยังได้อยู่นะยางหน้าใหม่นะครับยางหลังก็ไม่ได้ต่ำนะครับ ก็ดอกก็พอประมาณนะครับ เครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับทุกอย่างปกตินะครับราคานำเสนออยู่ที่ 570,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ มีด้านหน้ามีผ่านหลังแถมให้นะ มีด้านหน้ามีผ่านหลังนะครับ ในราคา 570,000 บาทนะครับใครสนใจก็มาขับดูนะครับคันถัดมานะครับเป็นราคาประหยัดประหยัดประหยัดเลยนะครับ ที่เปิดหัวข้อที่แจ้งว่าราคาที่ 370,000 บาทนะครับเป็นรถที่ไม่ค่อยดูข้างนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่เครื่องนะครับแน่นอยู่นะ เครื่องไม่ไอนะครับ เสียงยังดีอยู่นะครับเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับ ยังเร็วอยู่นะยางไม่สวยนะครับสำหรับคนที่พร้อมนะครับมีรถมารับเองเสี่ยอ้วนคิดแค่ 350,000นะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะครับผานหลังเป็นผานบุกเบิกมานะครับสนใจนะครับไม่ไกลมีรถมารับเองนะครับ 350,000ก็จัดไปนะครับเร็วๆหน่อยเนาะ <laughs> คันถัดมานะครับคันนี้นะครับเอาคันนี้หรือคันนี้ก่อนมีโอ้ทำไม M8595 ทำไมเยอะจังเอาคันหน้าก่อนนะครับ 560,000 บาทนะครับเป็นรถปี 57 นะครับ 57 หรือ 58 ประมาณนั้นนะครับเครื่องดีเกียร์ดียางยังสวยอยู่นะนี่ดอกก็ประมาณนี้นะครับก็สีมีซีดตามอายุเหมือนกันนะครับแต่เครื่องเกียร์ผ่านนะใช้ได้เลยนะครับเสนอที่ราคา 560,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็อีกคันนะครับเป็นคันด้านหลังนะวันนี้ไปเร็วมากเลย ก็เวลาลูกค้าซื้อรถหนึ่งคันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ลูกค้าก็มาลองขับดูนะครับ ชอบก็อุดหนุนนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านมันไม่ยากนะครับบางทีเสียว่าไม่ค่อยได้รีวิวขับให้ดูนะครับรถทุกคันนะครับ จะเก่าขนาดไหนก็ยังขับได้นะครับ วิ่งได้ปกตินะครับแต่ว่าตอนสุดท้ายลูกค้าก็ต้องมาดูว่าช่วงหน้ามีคันหน้าสึกเยอะไหมยางยังได้ไหมสภาพเครื่องดีไหมเกียร์ดีไหมนะครับ ลูกค้าส่วนมากก็จะมาเลือกกันประมาณนั้นนะครับอ่ะคันนี้ 570,000 บาทนะจัดโปรนะมีด้านหน้ามีผ่านหลังเหมือนกันโอ้คันนี้ยางดอกลึกดีจังเลยนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนได้เข้ามาดูได้นะครับเป็นรถที่เช็ครวมๆไว้ให้แล้วนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แต่ไม่มีwarranty ไม่ได้รับประกันนะครับลูกค้ามาดูแล้วก็ชอบก็อุดหนุนนะครับอ่ะหูเขาเรียกหูช้างซ้ายขวาไม่แตกนะครับน็อตยึดยังดีอยู่นะครับฝาให้ยังสวยนะ mark อยู่ที่เดิมนะครับครับก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็เข้ามาอุดหนุนเซลล์อ้วนได้นะครับ 094 706 4430 นะ 094 706 4430 นะครับ มีแทรกเตอร์มือ 2 ให้เลือกมากกว่า100คันนะครับ อยากได้คูโบต้าอยากได้ยันมาอยากได้จอห์นเดียร์อยากได้นิวฮอลแลนด์นะครับ จัดโปรทุกคันนะครับอ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับ สนใจคันไหนเข้ามาเลยนะครับ